ใส่พริกไม่หมดซองเหมือนคนมองไม่หมดใจ
เอฟเฟกต์ background คืออะไรวะ
เฮ้ยก็เหมือนเดินทำมาซื้อปลากายแต่เดินไปซื้อปลาดุก
เหมือนไก่อะที่เป็นไก่มาได้มับก็จะกลับมาได้ไก่
ครับ กลับมาได้ไหมฮะ
ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft กับ iSMP อีกแล้วนะฮะในวันนี้นะครับผมจะมาสร้างตรงนี้ต่อนะนั่นก็คือตรงฐานเนิร์ฟของเรานี่ข้างล่างตรงนี้ นะที่เราทำค้างเอาไว้เนาะกับตัวลิลิตตรงนี้ <laughs> ที่บางคนก็บอกไม่ตรงปกบ้างอะไรบ้างนะครับมันสเกลแค่นี้เนาะมันค่อนข้างจะสร้างลำบากนิดนึงโอเคเดี๋ยวผมก็จะมาทำต่อตรงนี้นะครับตรงที่มันเป็นเสาตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงที่เป็นนี่ผมจะมาเก็บงานแถวๆตรงสะพานตรงนี้เนาะไม่ใช่สะพานดิถนนนะเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะตกแต่งแถวๆนี้ตรงนี้ตรงนั้นตรงนู้นนะฮะเพื่อที่เราจะได้แบบว่าทำด้านบนนี้ต่อได้เนาะอย่างร้านตรงนี้เนาะเรายังไม่มีถนนอะไรเลยนะเราจะต้องใช้เวลาในการเคลียร์แถวๆนี้นิดนึงนะก่อนที่เราจะสร้างข้างบนเนาะโอเคครับทุกคนก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวเราเริ่มจากแถวๆนี้ก่อนแล้วกันไป โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ทำการขยายธุรกิจน้ำส้มของเรานะครับ <laughs> หรือว่าของเหลว LCL นั่นเองนะก็ตอนนี้ก็มีหลายบ่อมากยิ่งขึ้นนะมีบ่อทางขวาเติมขึ้นมาเยอะเลยนะฮะก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะที่เราจะเดินออกไปหรือว่าบินล่อนลงมานะเราจะบินล่อนลงไปแล้วก็ไม่ได้ขึ้นกลับมาอีกเลยก็ได้ก็คือผมกะให้แถวนี้เป็นแบบเป็นธีมแบบนี้ไปเลยเนาะก็คือมีน้ำส้มเต็มไปหมดนะเดี๋ยวกะว่าจะสร้างตรงด้านบนนั้นเพิ่มด้วยนะเป็นแบบเป็นตู้แก้วกระจกอะไรเงี้ยปัญหามีอย่างเดียวเลยทุกคนก็คือเนี่ยก็คือมันต้องวางให้เต็มทุกช่องนะทุกคนไม่งั้นน้ำมันก็จะไหลๆแบบเนี้ย ถ้าเกิดแบบอยากให้น้ำนิ่งต้องวางทุกบล็อกนะ <gasps> มาดูจากด้านบนบ้างนะครับมันก็ยังมีบางบ่อที่แบบผมยังไม่ได้เติมเนาะโอเคก็เดี๋ยวเอามาเติมตรงนี้น้ำส้มธรรมชาติก็มีนะแถวนี้ก็ยังไม่ได้ปักไฟเนาะก็ปักซะหน่อยนะบางทีแบบ creeper ตกลงมาอะไรเงี้ย ก็ไม่มีเวลาตั้งตัวนะครับก็ไปพร้อมกันเลยคือถ้ามันสำรวจยากทุกคนดูดิเดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวแคบเดี๋ยวอะไรไม่รู้ นะเนี่ยก็เลยแบบไม่ค่อยมีใครเข้ามาสำรวจเท่าไหร่ อะไรวะนะ เฮ้ย มองแป๊บเดียวอ้าว ตัวลาวา ผ่านแล้ว เอา แรงแรงเวอร์แรงเวอร์ แรงเวอร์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 ออกไปออกไป ออกไป ออกไป เกือบตายอ๋อแล้วก็ตรงนั้นผมเปลี่ยนจากรั้วเหล็กเป็นกระจกเรียบร้อยนะครับให้มันดูแบบทันสมัยนิดนึงเนาะตอนเป็นรั้วเหล็กอย่างกับแบบเป็นแบบห้องขังอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวพวกกำแพงตรงนี้เดี๋ยวอาจจะแบบเปลี่ยนเป็นหินอย่างอื่นเนาะนะเดี๋ยวกะว่าจะเปลี่ยนในไลฟ์นะครับนะก็เดี๋ยวถัดไปเดี๋ยวผมกะว่าจะสร้างทางเดินเพิ่มนิดนึงนะก็คือตอนนี้เรามีแค่ทางเดินลงมาฟืบแล้วก็เดินไปอ้อมไปตรงนู้นนิดนึงนะแล้วก็จบแล้วใช่ปะเดี๋ยวผมก็จะทำทางเดินแบบ ลอยฟ้านิดนึงเนาะก็คือแบบสกายวอล์กอะไรเงี้ยก็คืออาจจะขึ้นตรงนี้แล้วก็เดินเลาะกำแพงไปเนาะบนกำแพงจะได้ดูไม่โล่งด้วยนะครับเดินแบบหวาดเสียวเลาะลาวาอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็อาจจะใช้เป็นหินง่ายๆแบบนี้นะฮะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นโซนของ Deepslate เนาะพอเราใช้หินปุ๊บมันก็แบบสีมันก็อ่อนขึ้นมาแล้วก็ตัดออกมานะก็สวยดีเนี่ยสมมติเราทำทางขึ้นตรงนี้นะฮะ เนี่ยประมาณนี้นะอาจจะขึ้นแบบนี้ฟึบแล้วก็ให้เดินแบบค่อยๆเลาะออกไป มีความแบบ หวาดเสียวเล็กน้อยแล้วก็อาจจะมีสะพานต่อไปฝั่งนู้นแล้วก็เดินอะไรเงี้ย นะผมก็จะทำประมาณนี้แล้วกันนะเวลาทำงานก็ ระวัง <laughs> น้ำส้มนิดนึงนะคือน้ำส้มมันร้อนแรงเนาะประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวทำสะพานตรงกลางเชื่อมฟึบแล้วก็ตรงนี้เราก็ทำทางเดินต่อได้นะแล้วเดี๋ยวทีเนี้ยข้างล่างนี้มันจะมีเสานะเพิ่มความแบบว่าเป็น detail ไปอีกแล้วข้างล่างตรงนี้ปุ๊บก็จะมีเสาลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะฮะทำให้มันไม่ดูลอยเนาะก็เป็นว่าเดี๋ยวผมสร้างตรงนี้ก่อนนะครับผมก็จะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลย let's go
พี่ฟุก
ไม่มีหรอกแมงกูปะมีแต่แมงโก้
แต่ที่นี่ไม่มีอะไรหรอกนอกจากมังกี้อะ
ไม่มี
มีเพลงด้วย เพลงมันเข้าตรงไหนวะ
มันมี
บ้านใครป่ามันกูเยอะวะบ้านหมอพี่ฟุกวิ่งมาบ้านหมอบอสอะ
แต่เราไปขุดแมงกูเว่กันดีกว่า
แมงกูเว
แมงกูเว่ปูปากูเร่
แบงแบงกูวี แบงกูวี
แมงกูวี
แบงกูวี
เฮ้ยเฮ้ยพี่ปิ้งออกมาเป็นตัวอะไร
เฮ้ย พี่พลอยออกมาไหมพี่พลอยสูงจังเลยอะ
อะไรวะ
แบงกูวี
อ่ะชิบหายแล้ว
วิ่งเข้าวิ่งเข้าวิ่งเข้าประตู ไปแล้ว
เข้าประตูไปแล้วนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
what นี่อันนี้ปะ
นี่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  แหลกมากพี่ฟุกลองบินให้สุดดูอะ
บินอะไรให้สุดบินสูงอะนะ
ไม่หมายถึงบินไปดูว่าป่ามันใหญ่ขนาดไหนอะ
อ๋อ
เฮ้ยเอาว่ะ
อันนี้คืออะไร
challenge สำเร็จ
Discovery
เฮ้ยนี่เป็นคนที่สองของเซิร์ฟเลยนะ
Every
ที่แม่งไปทุก biome อ่ะ
ใช่เหรอสวยอะดูดิดินสีดำมันมีจริงเหรอเนี่ยคืออะไรอะ
โคนพี่ฟุกเอาสักหมัดเปล่า
อ้าวก็มาดิตักหมัด
มันขุดที่พื้นเอา
ไหนวะมัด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 
เราจะไปกลัวอะไรวะแค่
อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอาว่ะคนที่สาม
กบจะกินเราวะ
กบกินสลาม
ก็ดู TikTok มากไปบอกที่แม่งสวบเข้าไป
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว มันตักได้ไหม
กบนะ
กบต้องเอา slime ball มา breed กันพี่แต่ว่าถ้าพี่ฟุกขี้เกียจ breed กบนี่พี่ฟุกสามารถซื้อ frog light จากร้านผมได้นะพี่
ฮะ
เฮ้ย
ขายของแล้วเหรอ
ขายเหรอ
ขาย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 
ขายวะขาย
เฮ้ย
ขายแล้ว
จ้า
เฮ้ยเฮ้ย
ขายแล้วผมว่ากบไม่น่ามีตัวเขียวๆขาวๆหน้าดำๆนะ
ฮะ
เขียวๆขาวๆอะไรวะ
หน้าดำๆด้วยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมีหมู่บ้านในสวามจริงเหรอ
ไม่พี่มันเป็นหมู่บ้านธรรมดาที่อ๋อหมู่บ้านนั้นเหรอพี่แฟนต้องเดินเล่นดูพี่จะพบกับความมหัศจรรย์
จริงปะเนี่ย
จริงจริงจริงหมู่บ้านนั้นมหัศจรรย์มากพี่ลองดูบนต้นไม้ดีๆ
มันมีดินอยู่บนต้นไม้ ทำไมวะ
อ่ะเต็มเลย
ไอ้เหี้ยหมู่บ้านนี้เจ้าของบ้านเป็นทาซาน
โอ้โห
ว่าทาซานไม่ร้อยอย่างนั้นนะพี่ ถ้ากบกิน magma cube ตัวเล็กเนี่ยจะ drop froglight แล้วก็ froglight 3สีตาม variant ของกบ ซึ่งถ้าพี่อยากได้ froglight พี่สามารถไปซื้อที่ร้านผมได้เพราะผมขายแล้วตอนนี้
ข้อมูลแบบนี้เอามาจากไหนเนี่ย
เอาอีกแล้ว <laughs> ไหนเรามาดูร้านกบที่กายโฆษณากันหน่อยดีกว่าทุกคน น่าจะเป็นโอ้นั้นปะ นี่มันเป็นบล็อกใหม่นะ มันได้ feel ไงเนี่ยมันดูแบบแดงๆส้มๆดิ เราไปดูนะทุกคน เขาบอกว่าเป็นศาลเจ้ากบใช่ไหม ศาลเจ้ากบ แสดงว่าข้างในก็ต้องมีกบดิ ประตูเบอร์เริ่มเบอร์เทิมเด้ ศาลเจ้ากบแต่นี่มังกร <laughs> หรือนี่กบ นี่กบเหรอ นี่ไม่น่ากบ นี่อันนี้กบแน่เลย เนี่ยอันนี้กบจริง สรุปกบอยู่ข้างในข้างนอกมีแบบสัตว์เทพเต็มไปหมดมาดูดิว่ามีอะไรนะฮะ froglight นี่ไง มันเป็นบล็อกไฟนะฮะ เนี่ยสวยๆดีเนาะ เดี๋ยวเราซื้อไปใช้บ้างดีกว่านะฮะเอาสีอะไรดีอะทุกคน1 diamond นะ ทดลองใช้อ่ะ1 <laughs> ได้บอกว่า 3 What the hell <laughs> อะไรอ่ะ Have all fog light in your inventory ได้พลังครบ3ได้เลย คุ้มจริง เม็ดเดียวเท่านั้น <laughs> ไปละ ก็คิดถึงทากินะกับจิสโตะนะครับ เราแวะมาหานิดหนึ่งนะ สวัสดีจ้า น้องๆทำอะไรกันอยู่ เรามีของมาฝากแหละ นี่เอาไปถือครับ เย้ นี่เล่น fog light กันอย่างสนุกสนาน เอาเป็นว่าเราเลิกเพ้อแล้วก็ไปสร้างกันต่อดีกว่า ต่อไปที่ผมจะสร้างนะก็คือตรงนี้นะกะว่าจะทำเป็นแบบ entry plug เนาะ มันเป็นแท่งๆเหมือนกันนะ เจ้า entry plug นี้ก็คือเป็นเหมือนแท่งขาวๆนะ แล้วก็ข้างในบรรจุสาร LCL อันนี้นะฮะ แล้วก็ให้แบบนักบินเข้าไปนะ เพื่อที่จะควบคุมตัวอีวาเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะสร้างให้มันปักแทนเจ้าเสาหินตรงนี้แล้วกันนะ น่าจะเท่ดีนะเราก็จะเริ่มจากด้านล่างนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะ ก็คืออันนี้มันเป็นแท่งอยู่แล้วนะทุกคน เราก็แค่แบบล้อมมันไปอีกทีหนึ่ง ก็คือมันปักอยู่ในพื้นเนาะ แล้วก็ล้อมแบบให้มันดูสวยๆนิดนึง แล้วก็ที่เหลืออาจจะแบบละเลงหินที่หลังอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปดูมุมไกลนิดนึง โอเค มันก็คือมันก็เป็นแท่งอะไรทุกคน อาจจะทำแบบเป็นแตกๆตรงกลางนิดนึงเนาะ จะได้แบบไม่ดูแบบเรียบร้อยเกินไป เดี๋ยวทำมาสักพักนึง ตรงนี้อาจจะมีรอย แตกโป๊ะแบบนี้ ให้มันไม่เชื่อมกัน มันก็จะเหมือนแบบแตกๆนิดนึงเนาะ ทีนี้ก็ไปทำครึ่งข้างบนต่อนะ เดี๋ยวเราเก็บงานข้างล่างก่อน ตรงนี้เราเว้นไว้เนาะ เราก็ปักให้มันจุ่มพื้นไปเลย ทีนี้เราก็ใส่แถบสีแดงให้มันนิดนึง ปึ๊บ มันก็จะดูเหมือนจรวด ทีนี้เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปทำครึ่งบนนะ ให้ตรงนี้มันแหว่งๆนิดนึงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะแบบมีน้ำอันนี้ออกมาไหลๆออกมานะ น้ำส้ม น้ำส้ม โอเค ต่อมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ดูซิว่าเป็นไง ปึ๊บ ก็ดูเหมือนมันแตกๆนิดนึงเนาะ เดี๋ยวอาจจะต้องยื่นฝั่งนี้ออกมาหน่อย โอเค ดูเหมือนหักอยู่นะ ครึ่งหนึ่ง ทีนี้เดี๋ยวเราก็ ต่อข้างบนขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ทำเป็นถังปิดด้านบนเนาะ เป็นฝาปิดถังปิดเลยล่ะ โอเค มันน่าจะยาวประมาณนี้แหละนะ คงไม่ยาวกว่านี้แล้ว แล้วเดี๋ยวอาจจะต้องมีแบบว่าดำๆข้างหลังเป็นกลไกนิดนึงเนาะ ก็ก่อนที่มันจะเป็นกลไกมันจะเป็นทองก่อนเนาะ แล้วก็ ใส่ทองให้มัน โอ้โห อลาม ปึ๊บ นี่แหละโอ้โหเหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะเหมือนเป็นแท่งอะไรสักอย่างนะครับมันก็คือ entry plug นั่นเองนะจริงๆมันควรจะอันเล็กเนาะแต่ว่าเนี่ยมัน <laughs> คนละสเกลกับไอ้นี่เลยเนาะจริงๆมันต้องประมาณพอๆกันนะเอาเป็นว่า entry plug เราก็ได้แบบนี้นะเดี๋ยวต่อไปเราจะใส่เอฟเฟกต์ให้มันนิดนึงเนาะคือตอนนี้มันยังแบบธรรมดาอยู่เราจะใส่น้ำส้มไหลออกมานะ ปกติไอ้แท่งนี้มันจะเอาไว้เก็บน้ำส้มนะครับน้ำส้มก็หมายถึงไอ้เนี่ย นะอาจจะไหลลงมาฟึบแล้วก็ไหลลงมาแถวๆตรงนี้เนาะ ก็เท่ดีนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจาะรูกันเลยดีกว่าประเด็นคือเราจะเจาะยังไงให้มันสวยดีทุกคน เดี๋ยวลาวามันต้องไหลมาตรงนี้นะฮะฟึบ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 มันจะไปที่ไหนเดี๋ยวเราลองเอาลาวามาแปะจริงๆเลยดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะถ้าสวยก็ดีไปนะ ปึ๊บแล้วก็หรือเราควรลองกับน้ำก่อนดีวะทุกคน <laughs> เฮ้ยผมว่าผมลองกับน้ำก่อนดีกว่าลองลาวามันไหลช้าช้าดู กว่ามันจะ เดี๋ยวลองกับน้ำว่ามันสวยไหมแล้วเราค่อยเอาลาวามาราดจริงๆแล้วกันจะลองวางแบบเมื่อกี้ดูนะมันจะเป็นยังไง อ๋อมันก็ไหลช้าอยู่ดีสงสัยคนเยอะโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรูเดียวยังแบบสวยขนาดนี้อ๋อเอ้ยก็ดูดีนะเนี่ยถ้าเป็นลาวานะแบบเอ้ยไม่ใช่ถ้าเป็นน้ำส้มนะก็จะไหลปึ๊บปาดไปอย่างนี้เอ้ยเท่เท่เท่แล้วเดี๋ยวเราก็อาจจะแบบเติมแบบไม่ได้ไหลออกจากเจ้าตัวentry plug นะอาจจะไหลออกมาจากตรงนี้ด้วยลองวางดู ปึ๊บมันก็จะไปเชื่อมกันก็ดูดีอยู่นะ โอเคเราของจริงเลยดีกว่าทุกคนบนนี้ก็วางไปเลยแบบไม่ต้องกลัวแล้วเรามาชมความสวยงามกันดีกว่ามาแล้วครับตอนนี้โอ้โหน้ำส้มกำลังระบาดระหว่างรอนะมันข้างบนอาจจะมืดไปนิดนึงแล้วก็ไปแปะไฟเขาหน่อยนะ โอเคสโลว์แบบนี้แหละนะกำลังสวยนะส่วนลาวาข้างล่างตอนนี้ก็ถึงไหนแล้วเนี่ย อ๋อโอเคมันถึงข้างล่างสุดแล้วนะเรียบร้อยสวยงามนี่ก็จะเป็นแลนด์มาร์คของเราอีกจุดหนึ่งนะเป็น entry plug เนาะ นี่คือมุมข้างบนนะมุมข้างบนก็จะเห็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาตกแต่งตรงนี้เพิ่มด้วยนะ ตรงนี้อาจจะทำในไลฟ์นะเจ้าตัวแบบทางเดินที่มันกว้างๆตรงนี้เนาะ เนี่ยอย่างตรงนี้อาจจะแบบมีเสา มีอะไรเดี๋ยวมาทำในไลฟ์ในช่วงหน้าแล้วกันเนาะโอเคแล้วก็สุดท้ายนี้นะตรงนี้มันจะมีกำแพงเหลือนิดนึงเนาะนี่มันก็ไม่นิดกำแพงบานเบิ่มเทิมเลยนะตรงนี้มีใครมีไอเดียอะไรก็สามารถ Comment ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเลือกกันแล้วก็มาสร้างกันตรงนี้นะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเราก็ทำการเพิ่มเติมด้านล่างนี้เนาะแต่มันยังเพิ่มเติมไม่หมดหรอกนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใหญ่เนาะเดี๋ยวเราทำกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับช่วงนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายหุยจะตกจะตกโอ้โหอันตรายด้วยแถวนี้